วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสับปะรดสีนะครับเพื่อนครับนี่ครับ อันนี้คือต้นของสับปะรดสีนะเพื่อนนี่ครับ ปลูกเป็นพุ่มแบบนี้สวยงามมากครับนี่ครับนี่เขากำลังมีดอกเลยครับเพื่อนนี่ครับ นี่คือดอกของสับปะรดสีนะครับเพื่อนนี่ เห็นไหมครับดอกออกสีส้มๆเหลืองๆนะครับ นี่ครับนี่เขากำลังออกดอกเลยครับเพื่อนสวยงามมากครับ นี่ครับดอกสวยมากนี่คือต้นของสับปะรดสีนะครับ ต้นใหญ่เพื่อนเนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยใบออกสีปลายๆเป็นสี ออก ส้มๆแดงๆนะครับเหลืองนะครับไปหาเขียวครับ ต้องปลูกเป็นกลุ่มใหญ่อย่างนี้นะครับเพื่อนนี่สวยงามครับ อันนี้คือ สับปะรดสีนะครับนี่ดอกเขาครับเพื่อนๆนี่ดอกสวยครับ ใครมีพื้นที่ที่บ้านนะครับอยากจะปลูก นะครับแนะนำครับเพื่อนๆปลูกสับปะรดสีครับปลูกเป็นพุ่มแบบนี้สวยครับมีดอกเลยครับนี่ครับ ดูดิครับเพื่อนสวยมากครับ นี่คือดอกของสับปะรดสีนะครับนี่ครับเพื่อน อันนี้คือพุ่มของสับปะรดสีครับพุ่มใหญ่ครับเพื่อนสวยงามมากครับ ครับ ขยายพันธุ์ก็ไปที แยกหน่อเพื่อนเนี่ย ข้างล่างนะเขาจะมีหน่อเล็กๆอยู่ครับเพื่อน เนี่ยข้างล่างนะเขาจะมีหน่อเล็กๆหรือเราสามารถแยกหน่อ ออกไปปลูกเหมือนกับสับปะรดทั่วไปนะครับแต่นี่เป็นสับปะรดสีนะครับ เป็นสับปะรดที่เอาไว้ปลูก สวยงาม นะครับนี่ครับ สวยมากครับดูดอกเขาครับเพื่อน ยิ่งปลูกกับสนามหญ้า แบบนี้นะครับเป็นจุดเด่นมากครับเพื่อนนี่ครับเด่นแล้วก็สวยงามมากครับนี่ครับ ใครมีพื้นที่ที่บ้านก็ สามารถปลูกเป็นสวนหย่อมได้นะครับสวยงามครับนี่ครับ ดอกเขาสวยมากครับเพื่อน เนี่ยดูดอกเขาครับเพื่อนนี่ดอกเขา สีแดงแล้วก็สีส้มสีเหลืองนะครับตัดกับใบเขาที่สีเขียว นะครับเหลืองเหลือง ส้มๆนะครับครับนี่ครับ สวยมากครับ ดูแล้วมีความสุขมากครับเพื่อนครับนี่ครับ สวยงามครับสับปะรดสีครับเพื่อนปลูกต้องปลูกเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ นี่คือต้นที่โตแล้วนะเพื่อน เพื่อนๆบางคนเห็นเขาขายในร้านเล็กๆครับเวลาปลูกนานๆแบบต้นมันจะใหญ่โตแบบนี้ครับ นี่ครับสวยงามมากครับสับปะรดสีครับ